สวัสดีจ้าทุกคนพบกับช่อง The ikk kid party นะ วันนี้เราจะมารีวิว ด่านกระโดด rainbow กันในก่อนดีนะ คือสร้างมาหลาย อี พี นะอันเนี้ย จะเป็นแบบ part อะแต่ว่าทุกคน อันเนี้ยไม่รู้ใช้กี่พ็อปสร้างนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย มีถึงด่านสีดำนะทุกคน อันนี้สำหรับ ทุกคนเลยนะด่านนะแต่ว่า บางด่านบาง part เนี่ย ยังไม่ได้แจก ไอ ดี นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะ มาดูกัน ว่า มันมีอะไร ที่ต่อเติม แล้วได้อีกบ้างเพราะว่าเดี๋ยวคิดเนี่ย เอิมได้สร้างหมดไปแล้วใช่ไหมมีถึงด่านสีดำแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอันไหนที่มันดีกว่าอีก นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยกับด่านสีเขียวด่านสีเขียวนะ ก็ จะทะลุล่วงลงมาแบบนี้จากท่อ แล้วเราก็ขึ้นมาบนนี้อีกคือบันไดแล้วก็เดินขึ้นบนนี้ เดี๋ยวคิดคิดแบบ มีสมอง อันนี้ทำเป็นแบบให้ทุกคนได้รู้กันเลยนะว่าเอ๊ะมันทำยังไงอ่ะเพราะว่าบางคนเขาสร้างด่านกระโดดแบบนี้มาใช่ไหม อืม ข้างล่างนี้มันเขียนว่าด่าน dark green เนาะ มันก็ dark นี่แหละอ่ะ ตรงนี้เขาก็ให้เลือกใช่ไหมทางนี้ได้ไหมทางนี้ได้ทางนี้เป็นไม่ได้ใช่ไหมเออ โอเค อ่ะอันนี้บอกให้เราไปที่วากิวก็ไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วพอแล้วมันจะไม่ให้หยิบกระเป๋าทุกคนก็ดูเองนะจ๊ะบอกให้อ่ะทุกคนกระโดดมาบนนี้เลยนะครับอ่ะ แล้วก็กระโดดไปบนกระเป๋า อ่ะแล้วก็มีทางเดินแบบนี้นะอันนี้ได้คิดแค่มารีวิวไม่ได้มา อะไรเลยนะอ่ะ มันยังมีด่านข้างบนอีกทุกคนทุกคนทำเองดูเองนะจ๊ะเอาตามสบายที่ทุกคนรู้เลยแต่ตัวนี้ได้คิดเนี่ยเอองงว่าเราเอ๊ะ เราจะมาทำอะไรอ่ะหรือว่าเล่นด่านให้ดู อันนี้ก็เลยคิดก็เล่นด่านให้ดูด้วยนะทุกคน อ่า ตรงด่านไม่ต้องสำคัญเพราะว่ามันมาจากตรงนี้ไม่ต้องไปดูมันหรอก เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าด่านดาวนะมาจากไหนตรงนี้ก็ไม่ต้องสำคัญไป เออ อ่ะทุกคนแล้วก็เออตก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  อันนี้นะ คือว่า เด็กคิดเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาลองเข้ามาเล่นดูนะเดี๋ยวเด็กคิดเนี่ย จะไม่บอก ไอ ดี ให้นะจ๊ะเพราะว่าเด็กคิด ได้ทำกี่ part ไปแล้วนะจ๊ะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเด็กคิดทำกี่ part แล้ว แต่คลิปก็ทำหมด part แล้วนะแต่ว่าไม่ได้แจกอะ part สาม part สอง part หนึ่ง ทำไปแล้ว อันนี้ ทำเองนะจ๊ะเนี่ยเด็กคลิปก็ได้ทำไปหลาย obby เลย มี Escape Fairy อย่างนี้เออ obby Escape ก็มีนะจ๊ะทุกคนไปไหนแล้วถึงด่านสีชมพูเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนชุดเป็นสีชมพูดีกว่านะจ๊ะ เอาชุดเป็นสีชมพูเลยสีชมพูอ่อนนิดนึง นี่ น่ารัก เดี๋ยวซีรีส์เรื่องอะไรนะจะไม่ได้แล้วเจ้าหญิงบลูอายเนี่ย เดี๋ยวมาในวันอาทิตย์ต่อไปนะจ๊ะทุกคนรอติดตามชม ได้เลยจากช่อง The Kid Party นะเกินเอาล่ะวันนี้ ก็ ยัง อยู่ในชุดสีชมพูไม่ใช่ นานแล้วทุกคน ด้านหน้าประตูแล้วครับ วันนี้ผมสีเขียวเป็นวันนี้เป็นสาวผมเขียวเนาะเป็น เออวันนี้ไม่ได้ทำละครเจ้าหญิงบลูอายอะไรใดๆนะไม่ใช่ทำละครเจ้าหญิงบลูอายมาเล่นด่านกระโดด ใน Roblox แบบนี้เอาตายแล้ว ทุกคนอาจจะคิดผิดก็ไม่เป็นไร ด่านสีดำอยู่ข้างหน้าเราแต่ว่ามันยังมีด่านสีม่วงอีกทุกคน อ่ะทุกคน เกือบตกเกือบตกมา อันนี้คือ มนุษย์หิมะเนาะ อันนี้ทุกคนมันเป็นโซนโกนหัวทุกคนต้องทำ เองและลองเองนะตรงนี้นะคะ ทุกคนไปได้นะ ไปได้ ของขวัญก็จะลงแบบนี้นะ นี่มีครบเซ็ต ชักโครกตู้เย็นโต๊ะตาเก้าอี้ตู้เสื้อผ้า เปียโนเปียโนก็มีนะทุกคน สงสัยมีครบเซ็ตรถเข็นเด็กก็มีกระดานไว้บอร์ดก็มีกระเป๋าก็มี ทุกอย่างมีหมดเลยเดี๋ยวนะไปหาทางนี้ก่อน ไปอ้อมันมาแบบนี้เลย พอมาข้างล่างเอง เกือบตกตรงนี้ดอกไม้เต็มเลยสำหรับสาวๆที่มาเล่นตรงนี้นะตรงที่โคกเนี่ย เด็กที่ไม่รู้จะมาวางไว้ทำไมนะตรงนี้ก็จะออกแนว speedrun เหมือนใน Roblox เลยนะทุกคนแต่ว่าเด็กคิดจะไม่ทำให้ดูนะเพราะว่า เราไม่มีวิ่งในนี้เราต้องไปปรับ speed เองแต่ที่แต่แต่คิดเนี่ยขี้เกียจปรับ speed นะ ขี้เกียจขี้เกียจอ่ะตรงนี้ก็จะเป็น elevator แต่เด็กคิดไม่ทำให้ดูนะ ก็ทุกคนลองมาเล่นดูเองนะถ้าเกิดใครชื่นชอบเด็กๆคิดจะเพิ่ม มาดูเส้นชัยก่อนใครชื่นชอบก็ เออเดี๋ยวคิดจะเพิ่มด่านให้ทุกคนนะ ก็จะเพิ่มมาดีเพราะว่าเดี๋ยวคิดทำถึงภาคสี่แล้วมีอีกสามด่านที่เดี๋ยวคิดยังไม่ได้ แจกก็คือภาคสี่ภาคห้าภาคหก เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดแจกให้เลยสำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้มากๆก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะเดี๋ยว พบกันใหม่นะในคราวหน้าจุ๊บๆเดี๋ยวครั้งเดี๋ยวครั้งหน้ามาพบกันใหม่แต่ว่าก่อนอื่นขอมาปั่นจักรยานหน่อยดีกว่า ไปคิดขอเลือกสีนี้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว กดปั่นไม่ได้นะในปุ่ม action เนี่ยหาได้วันนี้ไง นี่เป็นไงเอาไว้ ปั่นลอยฟ้าได้เลย น่าเก่ง <laughs>